สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปรีวิวปลดเลเวล เก้าสิบ อ่าของปาปาริโมนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับปาปาริโมนะครับ ก็หลังจากที่ได้ปลดเลเวล เก้าสิบ พร้อมกับ rework นะครับ แล้วก็ได้รับอาวุธ LD เนี่ย ทำให้ความสามารถเพิ่มขึ้นมา ก็ระดับหนึ่งนะฮะ ไม่ถึงกับเวอร์วังอลังการเท่าไหร่นะครับ เพียงแต่ว่าตัวปาปาริโมเนี่ย หลังจากที่ ได้ rework พร้อม อาวุธ LD เนี่ย ก็ทำให้ตัวปาปาริโมนะครับ สามารถ ทำ turn ต่อเนื่องนะครับ ได้ค่อนข้างถี่นะครับ อย่างเช่นขั้นต่ำเนี่ยก็ถ้าวนดีๆนะฮะก็จะได้สัก สามสี่ turn นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดวนแบบ professional นะฮะก็น่าจะได้มากกว่านี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวปาปาริโมก็เริ่มจากเกราะลูเฟเนียก่อนนะครับ สำหรับ เกราะฟ้าของปาปาริโมนะครับ ถ้าเกิดใครที่อวยตัวนี้นะครับ แล้วอยากรีด damage ได้สูงสุดเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องทำเกราะฟ้านะครับ เพราะว่าตัวปาปาริโมเนี่ยก็ค่อนข้างโจมตีหลายชุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ damage สูงสุดก็ต้องทำเกราะฟ้าเท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่อวยก็แค่ใส่เกราะลูเฟเนียก็พอนะครับ ส่วน type การโจมตีของปาปาริโมนะครับ ก็จะมีอ่าเป็น damage เวทมนต์นะครับ เพราะฉะนั้น summon อสูรที่สำคัญก็จะเป็นบาฮามุตนะครับที่เพิ่ม damage เวท สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวปาปาริโมเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง โหมดนะครับ นั่นก็คือโหมดไฟกับโหมดน้ำแข็งนะครับ เพราะฉะนั้น summon อสูรอีก สอง ตัวที่สำคัญไม่แพ้กันก็จะคือ summon ไฟนะครับที่เพิ่ม damage ไฟ สิบเปอร์เซ็นต์ และ summon น้ำแข็งนะครับที่เพิ่ม damage น้ำแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาเราก็มาดูกันที่ เอ เอฟ นะครับ สำหรับ เอ เอฟ เนี่ยก็แนะนำเป็น Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Max Wave สามร้อยสามสิบ นะครับ จะได้ขยาย ตัว Max Wave เนี่ย ให้เยอะที่สุดนะครับ นอกจากนี้ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ส่วน sphere ก็เป็น A สาม อันเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะใส่ ว่าจะใส่อะไรนะครับ เพราะว่า sphere นี้เป็นอะไรที่ไม่ตายตัวนะครับ ก็ใครชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นเลยนะครับ สำหรับตัวปาปาริโมนะครับ turn แรกของเขานะครับ เราจะได้ใช้ skill ฟรีหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเลือกโหมดไฟหรือน้ำแข็งนะครับ แต่ว่าตัวปาปาริโมเนี่ยเริ่มเกมมานะครับ เราจะได้ buff ของโหมดไฟมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกใช้นะครับว่าจะใช้โหมดไฟก่อนหรือไฟโหมดน้ำแข็งนะครับ หรือว่าจะกด skill หกสิบห้า ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะ buff ตัวเองนะฮะ แต่ว่าตัวเกรด อี เอ็กซ์ นะครับ จะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเรากด skill หนึ่งครั้งนะครับ ตัวเกรด อี เอ็กซ์ เนี่ยก็จะเต็มพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากโหมดไฟก่อนนะครับ สำหรับโหมดไฟนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะทำการตี Brave ด้วยด้วยธาตุไฟนะครับจำนวน สี่ ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือด โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายหลักนะครับ จะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป้าหมายข้างจะโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการแปะ debuff แพ้ธาตุไฟนะครับ ให้กับ monster ทั้งหมดจำนวน สี่ turn นะครับ ส่วนตัว Papalymo เองเนี่ยจะได้รับ buff A นะครับ ซึ่งเป็น buff ไฟนะครับ จำนวน หก turn นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ buff ไฟก่อนนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ สำหรับ buff ไฟเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ จะเพิ่มค่า Attack นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ เพิ่มค่า Max Brave นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ skill อี เอ็กซ์ นะครับเวอร์ชันธาตุไฟนะครับ สำหรับ skill อี เอ็กซ์ เวอร์ชันไฟนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะโจมตีแรงขึ้นนะครับ เมื่อเจอ monster หนึ่งตัวนะครับ การโจมตีนะครับ จะทำการตี Brave หมู่นะครับ ด้วยธาตุไฟจำนวน สี่ ฮิต แล้วก็ตีเลือดหมู่นะครับ จะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สี่ ครั้ง สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage เป็น damage หมู่แบบหาร หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการแปะ debuff แพ้ธาตุไฟให้กับ monster ทั้งหมดจำนวน สี่ turn นะครับ แล้วก็จะได้ special buff บนหัวนะครับ บวกหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ จะทำการเพิ่ม buff บนหัวทั้งหมดนะครับ บวกไปอีก สาม นะครับ แล้วก็ skill อี เอ็กซ์ นะครับ จะทำให้ตัวปาปานะครับ ได้ turn ต่อทันทีนะครับ แล้วก็ไม่เสีย turn ตรงนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ turn ตรงนี้จะเป็นหนึ่งนะครับ พอเรากดแล้ว turn ตรงนี้จะไม่เพิ่มนะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูกันที่ความสามารถของ Special Buff นะครับ ที่เป็นรูปอ่าอัญมณีอ่าเป็นรูปคริสตัลตรงบนหัวนะครับ อันนี้นะครับ สำหรับความสามารถเนี่ยเมื่อนะครับเมื่อ Special Buff บนหัวนะครับ มีมีค่ามากกว่าศูนย์นะครับ ซึ่ง limit ได้สูงสุดคือสองนะครับ สามารถสะสมได้แค่สองครั้ง จะทำให้ command ตี Brave และตีเลือดตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของอ่า command ตี Brave อันนี้ก่อนนะครับ สำหรับ command ตี Brave อันนี้นะครับ จะทำการตี Brave ด้วยเวทมนต์นะครับ สี่ฮิตเราก็ตีเลือด โดยจะตีโจมตีแบบนี้นะคะทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะลด Special Buff บนหัวนะครับ ลบไปหนึ่งนะครับ แล้วก็ command นี้นะครับ จะทำให้ตัวปาปาเนี่ยได้ turn ต่อทันทีนะครับ แล้วก็ไม่เสีย turn นะครับ ต่อมาเราก็มาดูกันที่ skill สองนะครับ skill น้ำแข็งนะครับ ซึ่ง skill น้ำน้ำแข็งเนี่ยจะมีเวอร์ชันธรรมดากับเวอร์ชันบวกนะครับ ถ้าเกิดเราเริ่มเกมมาแบบนี้เนี่ยเวอร์ชันแรกจะเป็นเวอร์ชันบวกเลยนะครับ แต่ว่าหลังจากที่เรากด skill สองไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับ จะทำให้ skill สองเนี่ยเป็นเวอร์ชันธรรมดานะครับ ซึ่งความสามารถของเวอร์ชันธรรมดาเนี่ย จะด้อยกว่าเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันบวกนะครับ โดยที่จะต่างกันที่จำนวนการตีฮิตตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะ พูดถึงแค่ฝั่งที่เป็นเวอร์ชันบวกเท่านั้นนะครับ สำหรับวิธีการทำให้ skill สอง เป็นเวอร์ชันบวกนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องกด skill หนึ่งก่อนนะครับ ให้เราอยู่ในโหมดไฟนะครับ นี่นะฮะก็กลับมาเป็นเวอร์ชันธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในโหมดไฟนะครับ skill สอง จะเป็นเวอร์ชันบวกทันทีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถของอ่า skill สองเวอร์ชันบวกเลยแล้วกันนะครับ ที่ผมรีเว็บแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าจะได้กด skill สองพร้อมกับ skill อี เอ็กซ์ ติดติดกันนะครับ มันจะง่ายดี อ่า สำหรับ skill สองเวอร์ชันบวกนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้กับตัวเองก่อนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า int Brave นะครับ แล้วก็การโจมตีนะครับ จะทำการตี Brave ด้วยธาตุน้ำแข็งจำนวน สาม ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือด โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ แล้วก็สามารถตีเกิน max Brave นะครับ ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สามารถเด้ง Brave เกิน max Brave นะครับ ได้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็จะทำการแปะ debuff แพ้น้ำแข็งนะครับ ให้กับเป้าหมายที่เราเลือกโจมตีนะครับ จำนวน แปด turn นะครับ แล้วก็ตัวปาปานะครับ จะได้รับ buff U นะครับ ซึ่งเป็น buff อ่าเวอร์ชั่นน้ำแข็งนะครับ จำนวน หก turn นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของอ่า buff จากธาตุน้ำแข็งนะครับ คืออันนี้นะครับ buff U นะครับ สำหรับ buff U เนี่ยออย่างแรกเลยนะครับ จะเพิ่มค่า Max Brave นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองนะครับ เพิ่มค่า Int Brave เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างที่สามนะครับ มีผลของ Brave Regen นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่คิดจากค่า Int Brave นะครับ ต่อมาเราก็มาดูที่สกิล อี เอ็กซ์ เวอร์ชันน้ำแข็งนะครับ สำหรับอ่าสกิล อี เอ็กซ์ เวอร์ชันนี้นะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้ตัวเองก่อนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Int Brave นะครับ ส่วนการโจมตีนะครับ จะทำการตี Brave ด้วยธาตุน้ำแข็งนะครับจำนวน สาม ฮิต แล้วก็ตีเลือด โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ สามารถเด้ง Brave เกิน Max Brave นะครับ ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สามารถตีเกิน Max Brave นะครับ ได้อีก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็จะแปะ debuff แพ้ธาตุน้ำแข็งให้กับ monster ที่เราเลือกนะครับจำนวน แปด turn หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะเพิ่ม Special Buff บนหัวนะครับ บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็เพิ่ม buff บนหัวเราทั้งหมดนะครับ บวกไปอีก สาม นะครับ แล้วก็สกิล อี เอ็กซ์ เวอร์ชันนี้ก็เหมือนกันกับธาตุไฟนะครับ ได้ turn ต่อทันทีและไม่เสีย turn นะครับ นี่นะฮะ ทีนี้ก็มาดู command ตีเลือดนะครับเวอร์ชัน โฟร์ อันนี้นะครับสำหรับ command เวอร์ชันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดน้ำแข็งหรือว่าโหมดไฟนะครับสองอันนี้จะเหมือนกันนะครับสองเวอร์ชัน สำหรับ command ตีเลือดเวอร์ชันนี้นะครับ จะทำการตี Brave หมู่ด้วยเวทมนต์นะครับจำนวน ห้า ฮิตแล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะ สามารถตีเกิน Max Brave นะครับได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage เป็น damage หมู่แบบไม่หารนะครับ แล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการลด Special Buff นะครับ ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็ command นี้นะครับ จะทำให้ปาปานะครับ ได้ turn ต่อทันทีและไม่เสีย turn นะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ ตัวปาปาจะใช้ skill ฟรีใน turn ถัดไปนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ Special Buff บนหัวนะครับ เหลือศูนย์นะครับ command ตี Brave และตีเลือดจะกลับมาเป็นแบบเดิมแบบนี้นะครับ ในเวอร์ชั่นไฟและน้ำแข็งนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูกันที่ skill หกสิบห้า นะครับสำหรับ skill หกสิบห้า เนี่ย กด หนึ่ง ครั้งจะอยู่ทั้งหมด หก turn นะครับ อ่า ความสามารถนะครับอย่างแรกนะครับ จะเพิ่มค่า Max Brave นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองนะครับเพิ่มค่า Overflow นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างที่สามนะครับ สามารถเด้ง Brave เกิน Max Brave เนี่ยได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ ทำให้ตัวปาปาริโมนะครับเด้ง Brave แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาเราก็มาดูกันที่สกิล แอล ดี กันนะครับ สำหรับสกิล แอล ดี นะครับ ถ้าเกิดเรามี buff ของธาตุน้ำแข็งอยู่นะครับอย่างแรกเลยนะครับจะทำการยกเลิก buff ธาตุน้ำแข็งนะครับแล้วก็ตัวปาปาริโมนะครับจะทำการ buff ตัวเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับ buff E นะครับเป็น buff จากสกิล แอล ดี นะครับจำนวน สิบสอง turn นะครับ แล้วก็เพิ่มขั้นของ buff E นะครับหนึ่งขั้น แล้วก็ buff ที่สองนะครับจะ buff A ให้ตัวเองนะครับจำนวนหก turn นะครับนั่นก็คือ buff ไฟนั่นเองนะครับ ส่วนการโจมตีนะครับจะแบ่งออกเป็นสองชุดนะครับโดยที่ชุดแรกนะครับจะทำการเด้ง Brave ให้ตัวเองก่อนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Attack นะครับ การโจมตีนะครับจะทำการตี Brave ด้วยธาตุไฟนะครับจำนวนสี่ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือด โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมดสามครั้งนะครับสามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับจะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ ส่วนการโจมตีชุดที่สองนะครับจะทำการตี Brave ด้วยธาตุไฟนะครับจำนวนเจ็ดฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำให้ตัวปาปานะครับเพิ่ม Special Buff บนหัวนะครับบวกหนึ่งนะครับแล้วก็สกิล แอล ดี นะครับจะทำการได้ turn ต่อทันทีและไม่เสีย turn นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ buff แอล ดี กันนะครับ สำหรับความสามารถของ buff แอล ดี นะครับอย่างแรกเลยนะครับจะเพิ่มค่า Attack นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองนะครับเพิ่มค่า เอช พี Damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สามนะครับเพิ่มค่า Overflow นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างที่สี่นะครับ เพิ่มค่า Brave Damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อใดก็ตามนะครับ ถ้าเกิดปาปาริโมเนี่ยสามารถโจมตีแล้วมีการติดแพ้ธาตุนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟหรือธาตุน้ำแข็งนะครับ จะทำการเพิ่ม Brave Damage นะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับเพิ่มค่า เอช พี Damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือความสามารถของ buff จากสกิล แอล ดี นะครับ แล้วก็ความสามารถ buff แอล ดี จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนจะสังเกตเห็นนะครับว่าใน buff ในกรอบ buff เนี่ยจะมีขั้นนะครับ ซึ่งขั้นสูงสุดของ buff นี้นะครับจะอยู่ที่ขั้น สิบ นะครับ โดยจะเริ่มจาก หนึ่ง นะครับ การเพิ่มขั้นนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเราก็ดี หรือว่าฝั่ง monster ก็ดีนะครับ เมื่อจบ action นะครับ จะทำให้ buff ของปาปาริโมนะครับ เพิ่ม หนึ่ง ขั้นทุกๆการจบ action ของทุกคนนะครับ สำหรับ buff LD อันนี้นะครับ เมื่อครบ สิบ แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นขั้น แปด นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมกด สอง ครั้งนะครับ ขั้น เก้า แล้วก็ขั้น สิบ นะครับ เมื่อเป็นขั้น สิบ แล้วนะครับ แล้วตัวปาปาริโมนะครับทำการโจมตีหรือใครก็ตามนะครับ เมื่อโจมตีไปแล้วนะครับ ขั้นจากขั้น สิบ นะครับ จะกลับไปอยู่ที่ขั้น หนึ่ง นะครับ แล้วจะทำการเพิ่ม Special Buff บนหัวบวก หนึ่ง นะครับอ่าตอนนี้ Special Buff เหลือ หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะโจมตีด้วยการกด Command ตี Brave นะครับ เห็นไหมครับว่าเมื่อกี้เนี่ยอ่า Special Buff เนี่ยมันลบเหลือ ศูนย์ นะครับ แล้วก็พอ buff จาก LD เนี่ยถึงขั้น สิบ ก็วนมาเป็นขั้นหนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็เพิ่ม Special Buff บนหัวบวก หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือความสามารถต่างๆของอ่าปาปาริโมนะครับ เราก็มาดูความสามารถ Core Ability ของปาปาริโมนะครับ โดยที่เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก Core Skill หนึ่ง นะครับ สำหรับ Core Skill หนึ่ง นะครับ ก็ Special Effect นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะทำการเพิ่มค่า Attack นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองนะครับ เพิ่มค่า Max Brave นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่จะอยู่จำนวน หก turn นะครับ แล้วก็ Core Ability ของปาปาริโมนะครับ สามารถใส่ซ้อนทับกันได้นะครับ ถ้าเกิดเรากด Core Skill หนึ่ง ไปแล้วนะครับ จะไม่ซ้อนทับนะครับ จะอยู่ข้างๆกันเลยนะครับ สำหรับ Core Ability Skill LD นะครับ Special Effect นะครับ จะทำการเพิ่ม Brave Damage นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองนะครับ เพิ่มค่า เอช พี Damage นะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างสุดท้ายนะครับ เพิ่มค่า Overflow นะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ Core Ability นะครับ อ่า LD เนี่ย จะอยู่ทั้งหมด สาม turn นะครับ เห็นไหมครับว่ามี Core Skill หนึ่ง และ Skill LD คู่กันเลยนะครับ เราก็มาอยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่นเบื้องต้นนั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการเล่นปาปาริโมเบื้องต้นเนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าโหมดไฟเนี่ยจะเหมาะกับ monster ที่มามากกว่า หนึ่ง ตัวนะครับ ส่วนโหมดน้ำแข็งนะครับ จะเหมาะกับ monster ที่มาตัวเดียวนะครับ เพราะว่าการโจมตีต่างๆของโหมดน้ำแข็งเนี่ยจะเน้นไปที่การโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ ส่วนโหมดไฟเนี่ยจะเน้นไปที่การโจมตีเป้าหมู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่นอาบามุดนะครับ มาตัวเดียวนะครับ ผมก็จะใช้เป็นโหมดน้ำแข็งนะครับ หลังจากที่เรากดเลือกโหมดไปแล้วนะครับ เราก็ทำการกด skill อี เอ็กซ์ ต่อได้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่เป็นสายงก skill นะครับ แล้วก็อาจจะกด command ตีเลือดนะครับ หลังจากที่กด command ตีเลือดไปแล้วเนี่ย ก็จะทำการกด skill ฟรีได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ใช่สายงกนะครับ เป็นสายที่ทำ damage เราสามารถกด command ตี wave อันนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย buff จาก LD มันยังเหลือตั้งหก turn นะครับ เราก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งกดอ่า skill LD ก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดเลยก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ skill play ของแต่ละคนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่กดเนี่ย แล้วเราไม่อยากกด skill นะฮะ เราก็กด command ตีเลือดไป แต่ว่าถ้าเกิดใครจะเร่งการกดอ่าเร่งเกรด อี เอ็กซ์ นะครับ ก็ถ้าเป็นผมเนี่ยผมคงกด skill หนึ่งไปนะครับ เพื่อเร่งเกรด และเดี๋ยวตอนที่จะโจมตีจริงๆเนี่ย ผมก็กลับมาใช้โหมดน้ำแข็งเหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะ ก็กดเร่งเกรดไปนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย <laughs> วิธีการเล่นเบื้องต้นเนี่ย มันก็แค่บอกเบื้องต้นเฉยๆนะครับ มันไม่ได้มีอะไรตายตัวนะครับ ว่าจะต้องเล่นแบบนี้เป๊ะๆนะครับ อยู่ที่ skill play ของแต่ละคนจริงๆนะครับหลังจากที่ตัว buff LD เนี่ย มันเต็ม สิบ แล้วนะฮะ แล้วก็ Special Buff เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง แล้วนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่จะเลือกใช้เลยนะครับ ว่าจะใช้ Command ตี wave หรือตีเลือดนะครับ อย่างที่บอกนะครับ อย่างผมเนี่ยมันไม่ใช่สายงกนะครับ ก็สายทำ damage ก็จะกดไปเลยนะครับ แล้วพอเนี่ยเกรด อี เอ็กซ์ มันใกล้เต็มแล้วเนี่ย เราก็สามารถกด Command ตีเลือดแบบนี้ได้นะฮะ เพราะไงเกรดมันก็เต็มพอดีเมื่อถึง turn ของปาปานะครับมันเหลือหนึ่งอ่า buff จาก skill LD ตอนนี้มันเหลือแค่หนึ่ง turn นะครับ แล้วก็ขั้นเนี่ยมันอยู่ที่ขั้นหก ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผมแนะนำให้กด skill LD ไปเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องเสียจำนวนขั้นนะฮะ มันดีกว่า อ่า ปล่อยให้ buff มันหลุดนะครับ แล้วเราต้องมานั่ง build stack ใหม่นะครับ แบบนี้นะฮะ ก็ต่อได้เลยนะครับตอนนี้ monster มาเป็นสองตัวแล้วนะครับ เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นโหมดไฟได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าการเปลี่ยนโหมดไฟกับน้ำแข็งเนี่ยก็อยู่ที่ monster ตามหน้างานนะครับ จริงๆผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายวิธีการเล่นแบบละเอียดลึกๆยังไงนะฮะก็คงได้แค่เบื้องต้นแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไป adapt ใช้กันเอาเองนะครับว่าสไตล์การเล่นของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับก็อยู่ที่ skill play ผู้เล่นล้วนๆเลยนะครับสำหรับวิธีการเล่นเบื้องต้นของผมก็เอาเท่านี้พอนะครับเดี๋ยวมันจะงงไปกันใหญ่ สำหรับคลิป รีวิวปลดเลเวล เก้าสิบ Papalymo พร้อมกับอาวุธ LD ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆ ถ้าเกิดยังมีใครที่ยังงงอยู่นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ โดยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปรีวิว Papalymo ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ